Oi, morning, sunshine.
เอยโจสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแปลเนื้อเรื่องใน SEASON 7 กันต่อนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นตอนที่ 5 แล้วก็ตอนที่ 6 นั่นเองนะครับ โอเคไม่รอช้าครับไปดูกันเลยในตอนที่ 5 นะฮะ สำหรับตอนที่ 5 นะครับมีชื่อว่า The Happy Ending นะฮะ ฉากก็ตัดมาที่ออกเทนนะครับในขณะที่เขาเนี่ยกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่ในห้องน้ำนะฮะ แล้วเราก็เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นมานะฮะ แล้วก็บูมนะครับผม ส้วมระเบิดนะครับ ออกเทนก็ลงไปนอนกองกับพื้นนะครับแล้วก็ได้แต่พูดว่าเมื่อตอนเย็นกูแดกอะไรมาวะเนี่ย แล้วออกเทนก็เดินออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็พบจิบบี้แล้วก็นิกนะครับผมซึ่งกิบบี้ก็ถามนิกว่านิกนายโอเคหรือเปล่านิกก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่เป็นไรนะ แล้วออกเทนก็ถามกับกิบบี้ว่ากิบบี้เมื่อกี้มันอะไรวะน่ะ กิบบี้ก็บอกว่าเมื่อกี้มันเกิดการระเบิดขึ้นน่ะนายไม่เห็นหรอว่าเศษซากของตึกน่ะเกือบทับเราทั้งสองคนแล้ว และกิบบี้นะครับก็หันไปดูทหารนะครับที่นอนอยู่กับพื้นนะครับแล้วเขาก็พูดว่านั่นเหมือนกับทหารรับจ้างเลยนะและนิกก็บอกกับกิบบี้ว่าฉันเห็นเจ้าพวกนี้มาป้วนเปี้ยนแถวนี้เมื่อไม่นานมานี้น่ะฉันคิดว่ากองกำลังเสริมของพวกมันกำลังมาตอนนี้สิ่งที่เราควรทำก็คืออยู่ที่นี่แล้วก็รอดูเหตุการณ์ต่อไปและกิบบี้ก็พูดขึ้นมาว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยฉันเสียทุกๆอย่างที่ฉันรักไป ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เฮ้นิกนายช่วยถอดเกราะเจ้านั่นมาให้ฉันหน่อยได้ไหม และภาพก็ตัดมาที่ในตึกนะครับผมที่มีไอ้หนุ่มผมสีม่วงนะครับและแล้วไอ้หนุ่มคนนี้นะครับมันก็พูดว่าขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะครับผมชื่อว่าเครกตันซาเทลคุณอาจจะยังไม่รู้จักชื่อผมในตอนนี้นะแต่ถ้าคุณออกไปข้างนอกเอาแลนด์แล้วก็คุณก็จะรู้จักชื่อนี้ทันที โอเคเอาล่ะตอนนี้ขอถามอะไรหน่อยนะครับว่าคุณเชอริสเชเนี่ยอยู่ที่ไหนเหรอ แล้วก็ดูเหมือนว่าคนที่เครกตันกำลังตามหาที่มีชื่อว่าเชอริสเชนะครับก็เป็นแม่ของไลฟ์ไลน์นั่นเองนะฮะแล้วเครกตันเนี่ยก็พูดว่า เธออยู่นั่นไงทริปที่คุณไปเที่ยวที่แซนลิงแฮมเคลลี่บนดวงดาวซาโวเป็นยังไงบ้างล่ะคุณเชอริสและเชอริสหรือแม่ของไลฟ์ไลน์นะฮะก็ตอบกลับไปว่าถ้าแกฆ่าฉันหรือครอบครัวของฉันแล้วก็ผู้นำของชาวซาโวเนียนเนี่ยจะต้องไม่พอใจเป็นอย่างมากแน่ๆแล้วเครกตันนะครับก็ตอบกลับไปว่า ผมไม่ได้กำลังจะฆ่าคุณนะผมกำลังจะฆ่าเพื่อนของคุณต่างหากในขณะที่คุณเนี่ยกำลังส่งข้อความไปยังเดอะซินดิเคตพวกเขาจะได้ดวงดาวซาโวไปส่วนผมน่ะต้องการดาวดวงนี้เซเมทียกดวงดาวให้ผมซะเถอะนะ หรือว่าจะมีการตายเกิดขึ้นมากกว่านี้กันล่ะ และไลฟ์ไลน์นะฮะก็ตอบกลับไปว่าบอกตัวแกเองสิฉันจะไม่ไปไหนทั้งนั้น และพ่อของไลฟ์ไลน์นะฮะก็ตอบกลับไปว่าใช่เราอยู่ที่นี่ถ้าเธออยู่ที่นี่แล้วก็ AJ มันคือการฆ่าตัวตายเธอรู้ใช่ไหมและแม่ของไลฟ์ไลน์ก็ตอบกลับไลฟ์ไลน์ไปว่า แม่พยายามจะช่วยลูกนะแต่ว่าลูกเนี่ยจะไม่ปลอดภัยเมื่อมีคนเนี่ยเอาปืนมาจ่อหัวลูกจงจำไว้ว่านี่เป็นสิ่งที่ลูกเลือกเองนะ และพ่อกับแม่ของไลฟ์ไลน์นะครับก็รีบวิ่งหนีออกไปนะฮะและไลฟ์ไลน์เนี่ยก็ลงนั่งนะครับแล้วก็ไปจับร่างของพาธไฟเดอร์นะครับที่ น่าจะตายไปแล้วนะฮะและแล้วนะครับผมเครกตันเนี่ยก็บอกว่าฆ่าลูกสาวมันก่อนเลย แล้วก็ทหารที่จะมาจัดการกับไลฟ์ไลน์นะครับก็ไม่ใช่ที่ไหนนะครับเป็นกิบบี้นะครับที่ขโมยชุดของทหารที่อยู่ด้านนอกมาใส่นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้นะครับผมจะเป็นเหตุการณ์ในตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้นะฮะ และไลฟ์ไลน์นะครับผมก็ใช้มือของเขานะครับจับไปที่หน้าอกของพาธไฟเดอร์ ก็มาต่อกันตอนที่ 6 เลยนะครับที่มีชื่อว่า A Legendary Comeback แล้วก็เหมือนเดิมครับผมผู้ดำเนินเรื่องออกเทนก็บ่นอะไร blah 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 ซึ่งมันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องเลยนะครับผมขอไม่แปลในส่วนนี้นะฮะ ตัดมาที่ออกเทนนะครับผมดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังทำอะไรสักอย่างนะครับกำลังมัดโดรนของไลฟ์ไลน์ติดกับอะไรสักอย่าง และนิกก็พูดขึ้นมาว่านี่มันรูปปั้นสาธารณะนะนายรู้ใช่ไหมว่านายกำลังทำอะไรอยู่ ออกเทนก็ตอบกลับไปว่าเฮ้ยเชื่อฉันสิครั้งสุดท้ายที่ฉันทำสิ่งนี้ลงไปอ่ะมันเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลยนะเว้ยคือวันนั้นเนี่ยฉันเสียขาทั้งสองข้างของฉันไปน่ะโอเคเอาล่ะนายช่วยส่งระเบิดนั้นมาให้ฉันหน่อยสิ และภาพก็ตัดมายังในตึกนะครับผมซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะจำได้นะครับว่ามันคือฉากในตอนที่1นั่นเองนะครับผม กิบบี้นะครับผมเขาก็ได้แสดงละครเฟกอยู่นะครับว่า ฉันจัดการอย่างรวดเร็วในฉับเดียวและนายจะไม่รู้สึกอะไรและไลฟ์ไลน์นะครับก็เล่นไปตามบทนะครับว่าได้โปรดอย่า และเจ้าเครกตันนะครับก็พูดขึ้นมาว่าทำไมมันนานจังวะนี่นายไม่ได้ยินฉันหรือไงว่าฉันเนี่ยให้แกน่ะฆ่าเจ้าเด็กผู้หญิงนั่นซะ และพาร์ทไฟเดอร์นะครับก็ลุกขึ้นมานะครับแล้วก็พูดว่าใช่นายบอกพร้อมกับยิงสลิงไปใส่เครกตันนะครับและไลฟ์ไลน์เนี่ยก็ตกใจแล้วก็ร้องตะโกนว่าอ้า และภาพก็ตัดมายังเหตุการณ์ต่อมานะครับ ไลฟ์ไลน์นะครับก็บอกว่า นี่นายแกล้งตายมาตลอดเลยเหรอพาร์ทไฟเดอร์ พาร์ทไฟเดอร์ก็ตอบไปว่า ฉันกำลัง bamboozle อยู่นะ <laughs> และกิบบี้นะครับก็บอกกับทุกคนว่าเฮ้ยพวกตอนนี้เรายังไม่ปลอดภัยนะ และเครกตันนะครับก็สั่งให้ทหารของเขานะครับว่าฆ่าพวกมันทั้งหมดซะ แล้วพระเอกของเรานะครับออกเทนนะครับผมก็พุ่งลงมาจากเพดานพร้อมกับรูปปั้นที่เขาได้ทำอะไรสักอย่างในตอนแรกนะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยพวกแกหลบไป แล้วก็ขี่รูปปั้นนั้นชนทหารแล้วก็รวมถึงเครกตันด้วยนะฮะ แล้วก็ดูเหมือนว่าออกเทนของเรานะครับก็กำลังจะหมดสตินะครับแล้วก็พูดว่าคืนนี้ฉันเป็นคนช่วยพวกนายเว้ย เชอยู่ที่ไหน และกิบบี้นะครับก็วิ่งไปก็บอกว่านายพักได้แล้วล่ะนายทำดีแล้วพวก แล้วเครกตันนะครับผมเขาก็ยังไม่ได้หมดสติลงไปนะครับควักปืนขึ้นมานะครับกิบบี้ก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนระวัง ไลฟ์ไลน์นะครับก็โดดเอาขวานของกิบบี้นะครับผมฟาดไปที่หน้าของเครกตันไปทีหนึ่งนะฮะฟันหลุดกันเลยทีเดียวเชียว และแล้วนะครับผมเหตุการณ์ทุกอย่างนะครับก็อยู่ในการควบคุมไปที่เรียบร้อยแล้ว และไลฟ์ไลน์ก็พูดขึ้นว่า last one down and the boom boom ซึ่งมันเป็นเสียงแท็กในเกมของไลฟ์ไลน์เลยนะครับ และภาพก็ตัดมาที่พ่อแม่ของไลฟ์ไลน์นะครับก็พูดว่าไลฟ์ไลน์เรามีเรื่องต้องคุยกันนะลูกในส่วนของนิกนะครับก็เรียกโคอานะฮะหรือว่ากิบบี้นะครับว่าขอคุยกันสักประเดี๋ยวสิ แล้วก็ตัดมาที่ออกเทนนะครับผมเขาก็ได้พูดว่า ได้โปรดอย่าเพิ่งตบมือจนกว่าจะถึงตอนจบ เพราะว่าในตอนจบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าเบื่อเลยนะพวก จบตอนที่ 7 ติดตามชมตอนต่อไปก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเนื้อเรื่องในตอนที่ 6 แล้วก็ตอนที่ 7 นะครับซึ่งต้องบอกว่า สนุกกันเลยทีเดียวนะ2ตอนนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ジョルノ・ジョバン。